มาดูความคืบหน้าหน่อย พี่ตุ๊กดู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 กล้วยดูกล้วย กล้วยไข่กล้วยไข่
ตัวไทยแน่
กล้วยไข่ของเราเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เจ้า
ขายสวน เดี๋ยวไปดูความคืบหน้าของ
เออไป ไปชม เพราะว่าช่างเขา
เอามะม่วงมาลงของต้น
ช่างเขาไม่หลับไม่นอนเลยอ่ะ เราตื่นขึ้นมาอะไรวะมาตอกตะปูหรือว่ามีเจตนาจะปลุกเราไม่รู้นะ
เออเราก็กำลังฝันใช่ไหม
สงสัย
เออ
อาจจะปลุกพี่โย
กำลังฝันเลยมาตอกป๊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 อกโอ้โห
สัญญาพี่ลานไว้แล้วนะ
<laughs>
มีพยานหมดแล้วนะ ผมก็เสียนปุ๊บต้องมาอยู่ปั๊บแล้ว
ตื่นแต่เช้าจริงๆ
พ่อสวัสดี
สวัสดีครับ
แกะแบบแล้วเหรอคะ
ครับแกะแบบแล้ว
ว้าว อุ้ย เร็วมาก คืนเดียวเลยอ่ะช่าง
ครับ
อืม
ไม่ มันไม่พอก็ต้องได้คืนเดียวเนาะ
อาจารย์ถลุยป่วย
ป่วย เป็นไข้แล้วกินยายังเนี่ย
อืม
กินแล้วครับ โอ้มาทำงานแต่เช้าเลย
เป็นไข้เฉยๆใช่ไหมไม่ได้ ปวดปวดเนื้อปวดตัว
นั่นแหละครับปวดเนื้อปวดตัว
อ๋อปวดเนื้อปวดตัวด้วย
อาการไข้
อืม ช่วงนี้หวัดระบาดนะ
หวัดระบาดอยู่
เดี๋ยวเหงื่อออกก็หายแล้ว
เออ แต่ว่า ก็เหมือนคงจะติดจากป้าพาแหละ วันก่อนป้าพาก็มีอาการซึม
อืม
ไปเป็น
นะ
อย่าไปเป็น เป็นทำไมไข้ไข้เออเคยเนี่ย
พ่อเคยเป็นที่ไหน
พ่อไม่รู้จักเลยว่าไข้เป็นไงอ่ะ
เออพ่อเคยเป็นที่ไหน
ไม่เคยเป็นเลย
เออ
วูบทีเดียวเลย
บูบทีเดียวนั่นนะเออเป็นเป็นอย่างอันนั้นก็รู้จักสาเหตุอยู่
อืม
อืม
แต่ไม่พูดให้ใครฟัง
เฮ้ เอาไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ว่าพ่อเขามีความลับ
เออมีความลับอยู่แต่ว่ามันพูดไม่ได้
ยังไงตา เบาได้เวลาแล้ว
ฮะ
ได้เวลาเปิดเผยความลับแล้ว
เออมันมียาเม็ดหนึ่งที่กินไปอ่ะ
อืม
เหรอ
เออ
แล้วกินเกินเหรอพ่อ
กินยาเม็ดเดียวนั่นแหละ
ยาอะไรอ่ะพ่อใครให้มา
ลดความดัน
เอา
มันไม่ใช่ยี่สิบเมตร
ก็ซื้อมานี่แหละ
ไปซื้อเอง
พ่อซื้อยากินเองเหรอ
เออ ซื้อมาสมัยนั้นซื้อมา เม็ดละร้อยสี่เม็ด
เม็ดละร้อยสี่เม็ดมันยาอะไร
ยาอะไรที่เขา ให้น้ำมวยกินเนี่ยยาอะไร
โอ้
ไปซื้อมากินเห็นยัง
เอา มันก็นิยมกินเนี่ยคนกินเบิดแผ่นดินในตอนนั้นน่ะ
อีอย่างว่ายายาอะไรนักมวยกินวะ
อุ้ย อาจารย์ถลุยอาจารย์ถลุยมีข้อมูลไหม
ยาโดบเปล่าตายาโดบเปล่า
ยา สงสัยจะเป็นยาเสริมพลัง
ไม่ใช่
ยาอะไรนักมวยกิน
ไม่รู้ไม่รู้ชื่อมัน
เอาแล้วไปเอาไปไปเชื่อใครอ่ะไปได้มายังไง
เขาบอกว่ายังไงเอาอย่างนี้ก่อนที่ปาตาจะซื้อโฆษณาเขาว่าจังได
นะ
เขาว่ายังไง
เอาโฆษณาว่าให้มันแข็งแรงให้มันมีกำลังให้มันมีอย่างไปสินะ
อ๋อโดบพาโด
ให้กินให้มันแข็งแรง
ผมว่า
ยาอะไร
เกี่ยวกับโสมไหม
แล้วไปซื้อได้ยังไงอ่ะพ่อไปซื้อจากไหน
อยู่น้ำร้านยานี่ล่ะร้านยามันก็มีอยู่ทุกมือนี่ก็มี
ห่วย
อยากกิน
ไปซื้อพี่สำราญรู้เรื่องไหมเนี่ย
พ่อไปซื้อเองเหรอ
เอาเคยคนสนิท
ผมซื้อเอง
รู้เรื่องไหมเนี่ย
หรือว่าพาพ่อไปซื้อ
ไม่รู้
พอ
ตามไปใคร
เมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนพ่อซื้อกินเอง
แล้วไปซื้อกับใคร
ห่วย
ยาเนี้ย
เสือสิบเอ็ดตัวแล้ว
แต่ว่าให้ตะลินไปหมดแล้วล่ะ
อ้าวถามตะลินก็จะรู้แล้วเนี่ย
ตะลินกินตะ
เออ
แต่
เออไล่เลย
ลินกินไปหมดแล้วไม่มีอะไรหรอก
ตาลินกินด้วย แต่ด้วยความพี่พิลินเขาแข็ง
ตะลินก็กินไม่แข็งแรงนะตอนนั้นน่ะ
เหรอ
เออตะลินก็
อ๋อ
ไม่ได้เพราะโอ้
เก๊กคูหรือเปล่า
โอ้โห
ฮะ
เก๊กคูไวก้าเปล่า
ไว้ค่ะ
ไม่ใช่
ตอนนั้นมันรู้สึกไม่แข็งแรงเหรอพ่อ
ตอนนั้นมันอ่อนแอ
ไม่มีเรี่ยวมีแรง
ไม่แข็งแรงเออ
อืม
เยอะโอ้ไปเชื่อคำโฆษณาเหรอว่า
อืมเป็นความลับที่อยู่ในใจนะคะเป็นความลับที่อยู่ข้างใน
อืม
เปิดเผยไม่ได้ด้วย
อืม
ตอนนี้ลูกรู้ไหมรู้ทั้งประเทศด้วย
พ่อร้องเมื่อคืน
<laughs>
<laughs>
เออเออเนาะเนี่ย
วูบเลย
ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
อืม
อันนี้คือตอนสมัยที่พ่อหน้าทิ่มแล้วเป็นแผลที่หน้าถูกไหมตอนตอนนั้นใช่ไหม
เออนั่นแหละเออเออตอนนั้นแหละ
ไม่ไม่ใช่ตอนสโตรกนะ
ไม่ใช
คนละเหตุการณ์นะอ๋อ
่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อือหือ ไม่ใช่ช่างสำราญนี่ใครจะมีแรงขนาดเนี้ยพลังช้างสารมาก
ยอมแพ้
ไม่ต้องกินยาแบบพ่อเนาะ
เอาเหรอ
<laughs> เอาไหมพ่อตาจะให้เม็ดหนึ่ง
โอ้กินก็ไม่เป็นตะลัน ให้กินไปแล้วแต่ว่าไม่เป็น
อ้าวตะลันก็กินไปแล้วเหรอ
อ๋อ
เออ
เอาเอาเอา
<laughs>
ถามตะลินนู่นตะลินนี่กินประจำ
ให้กิน ให้กินด้วย
พ่อให้กินไปแล้วแต่ว่ามันไม่เป็นพวกกำลังดีๆ
อย่าไปหากินเด้อ
วันนี้มี เอฟ ซี เขาสั่งกล้วยไว้ นะครับแล้วก็เหมือนเดิมฮะกล้วย มะละกอเงาะส้ม
มีเงาะด้วยเหรอ
ฮะ
เงาะอยู่ที่ตลาดมี
เงาะอยู่ที่ตลาดเงาะไม่มี
<laughs> แต่กล้วยน้ำว้าเราก็สวยมากนะคะ
สวยครับสวยครับเนี่ยไปบ่มสักหน่อยหนึ่งก็สวยนะฮะ ไปเก็บมะละกอลูกนี้ให้เขาก่อนเพราะว่าเขา ไม่รู้เขาเห็นได้ยังไงเขาจอง
แล้วมันมันสุกใช่ไหม
มัน สุกแล้วแต่ นี่ไง
มะละกอเกิดเองค่ะ
มะละกอโยนนี่ไง
อือหื
โอ้โหแล้วสุกแล้วด้วยเนี่ย
อ
นี่
มะละกอหลังครัวนะคะ
มะละกอแล้วนี่อีก
เอาเลยบะหัวเหลืองหัวเหลืองแล้วนะ
ได้เลยได้ทั้งสามลูกเลย อันนี้ได้
โอเค
นี่อันนี้สวยๆ อันนี้สวยๆแต่อันนี้จะสุกแล้ว
ยาวเหมือนกันเนาะ
ลูกลูกนี้ยาว
เมื่อกี้ได้สามลูกแล้วนะ มะละกอได้สามลูกแล้วนะ
อะไรนะ พี่บ๊วยแกจองไว้
เดี๋ยว แกรู้เลยเหรอว่าลูกไหนเป็นลูกไหน
พอดีฮะแกอยากได้หามพอดีเลย
อ๋อ ความหมายคือไซส์นี้
แล้วดู เพราะฉะนั้นมะละกอนะครับถ้าเรารู้จักทำให้เขาบางๆลงบ้าง
ลูกจะสวย
เราจะได้ลูกมะละกอที่สวยแล้วก็มีคุณภาพ
อืม
ถ้าเราปล่อยเขาแน่นนะฮะเขาก็จะเบ็ดบิดเบี้ยวเบี้ยวลูกบีบบีบไม่เจริญงอกงามมันเป็นอย่างเงี้ยครับ
เบี้ยวนะ จริง จริงค่ะโอเค เราอย่าเสียดายเนาะ
อย่าไปเสียดายครับ
ต้องเด็ด
คนที่เขาทำ อ่าเขาก็เขาก็ตัดสินใจทำแบบนี้ก็คือเอาบางส่วนออกแล้วดูเนี่ย สวยมาก
อืม
สวยมากใครได้ไปนี่ยังกา
แล้ว
ได้แต่งงานเลยนะฮะกับน้องมะละกอเลยนะ
<laughs>
เนี่ย
อ้าวอย่าให้ผิวเสียนะคะ
สวยมาก
ค่อยๆวาง เดี๋ยวต้องไปห่อบับเบิ้ลกันกระแทกและลงกล่องพัสดุนะคะ อุ้ย
โอ้
โอ้
ก็ อันนี้อีก
ปีนี้ข้าวไม่มีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่ นาน ใจไว้วัน กลัวว่าพี่จะตัดแก้ว
ตัดเลยตัดเลย ตัดเลย
เขามีพิธีรีตองเยอะมาก แค่แค่แก้วมังกร
อ้าว นี่ตัดเลย
อืม
ตัดเลย
สงสัยไหมคะว่าทำไมลูกมันเล็กจัง
อ้าวถือไว้หน่อย
สงสัยไหมคะ
มีอีกมีอีกมีอีก
ลูกมันเล็กผิดปกติไหมคะ
รุ่นแรกมั้ง
อุ้ยพี่กำภูเอาแล้ว
ผมว่าเขาเป็นรุ่นแรก
เอาแล้ว อยู่ในร่มเกินไป เนาะ
ฮะ
ผิวไม่สวย มันอยู่ในร่มใต้ต้นมะละกอเกินไป
เขาไม่ได้กินผิวจ้ะ
เข้าใจแต่ถ้าทำขายไม่ได้ไง
อ๋อ ไม่ทำขายจ้ะ
<laughs> ทำกินเอง
ทำกินจ้ะ แต่ก็ลองดู เฮ้ยอันนี้มันยังไม่ได้คุณรัชนี อันนี้ยังไม่แก่ ลูกนี้ยังไม่แก่ ขั้วเขาต้องหลุดซะก่อน แก้วมังกรจ้ะ สีอะไรพี่โจ้ สีขาว ข้างในสีขาว เฮ้ยวันนั้นเดี๋ยว ลุงพรเอาไปปลูกที่ไหนวะวันนั้นเราเอาพันธุ์สีชมพูมาจากนครนายกอ่ะ
สาวมะนาว ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา เพลงที่สองก็มาค่ะ เหนื่อยไหมจ๊ะ มวนบอ มวนคักมวนคือบยอน
มันมึน
มันหมื่น
ใช่
อุ้ยคือแพงแท้ มันหมื่นเลยเหรอ
ไม้เนี่ยหมื่น
เดินดีๆนะไปเดินเหยียบน้ำหลุยปึ๊ด
ต้นกี่ทาง
ก้นขี้ทางเออ เออใช่ใช่ ระวังล้มก้นขี้ถังนะ อุ้ยแต่มุมนี้สวยว่ะมะนาววิวสวยมากเลยมะนาว แก้วนี้ของใครจ๊ะ
อ๋อแก้วของพี่ตุ๊กครับ
อ๋อ
ทำให้พี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กขยับไปทางนี้
นี่เลย
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมา
กล้วยนี้เอาด้วยใช่ไหมมีกล้วยกี่หวี
เกี่ยวให้เสียวหัวใจ
แค่นี้เหรอ
เมื่อวานหนุ่มนั้นก็มาแก๊งโตโยต้าไม่รู้ว่ามาจากไหน เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่าคนรู้แต่หน้า
อุ้ยอหย่างน้อนี่เนาะ
ไม่
กะเพราไก่
โอ้กะเพราไก่
ออกนโยบาย
อืมทำเยอะนะคะเพราะว่า คนเยอะ
เยอะคนเยอะ
โอ้ผัดกะเพราน่ากินจังเลย อันนี้เขาเรียกว่าเมนูจากสวนนะครับกะเพราจากสวน
ไก่ก็จากสวนเหรอ
ไก่ไม่จากสวนครับ <laughs> โอ้โหยังไม่ได้เลี้ยงไก่ครับเอ่อทำใจไม่ได้
เคยเลี้ยง ไม่จำได้ไหมว่าเราเคยเลี้ยง
เคยเลี้ยงแต่ทำใจไม่ได้ไงครับ
เอาทำไมอ่ะ
โอ้โหใครจะกล้ากินเขาละครับ มันก็ไม่ได้ครับ
อ๋อ ตอนนี้ปลาก็ไม่กินแล้วนะคะ
เออ ตอนนี้ปลาก็ไม่มีใครเอาแล้วครับจะเต็มสวนอีกแล้วครับ
เอาไงดีพี่นุเราเราจะเลี้ยงไว้สวยงามนะฮะ
เออ โอ้โห
ก็คือชีวิต
มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้
พอทำจริงๆเป็นงี้แหละ
อืม
พี่นุก็เป็นมาแล้ว
เป็นมาแล้ว
เออ
ไม่กล้ากินปลาตัวเอง
เคยไม่กล้ากินปลาตัวเอง
เออ
เออ
ใช่
แล้วคนก็นึกว่าเราขี้เหนียวปลา
ที่ไหนได้เรา
เออ
ที่ไหนเราสงสารมันเห็นหน้าทุกวันนะ
สงสาร เราเป็นผู้ชายอะไรนะอ่อนโยน
เออเห็นหน้าเขาทุกวัน อ่อนโยนอ่อนโยน เพราะฉะนั้นก็เผื่อว่าวันหนึ่งข้างหน้านะครับอาคารรับรองเสร็จ เอฟ ซี มาก็จะได้กินเมนูจากสวนใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแม่ครัว
ใช่คร
กะเพรา
เอัอ
บ
กะเพรานี้ต้องมีนะ
เออ
หลักๆกะเพรานะ
กะเพราอุ้ย
ไม่
ผักไว้ก่อนผัก
ใครบอกว่าเมนูอ่า
เออง่ายๆแค่นี้แหละ
เมนูกันตายไม่ใช่นะแต่จริงๆมันอร่อยนะ
มันอร่อยมันกินได้ทุกมื้อ
แล้วสมุนไพรก็ดีด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ
ใช่กะเพราบ้านเราหอมมากนะ
เออ
เออเพราะว่าเราปลูกธรรมชาติ
มันเป็นกะเพราธรรมชาติอ่ะ
แล้วก็จะมี ตำมะละกอดูซิเนี่ยผลผลิตของลุงพรน่ะ
อืม
ตอนเวลามันสุกมันสุกพร้อมกันขนาดนี้คุณกินให้ทันนะคุณรัชนี
ได้ค่ะ
แล้วเนี่ย
ตำเยอะๆจ้า
แล้วห้ามบ่นว่าไม่มีมะเขือเทศกินนะ
<laughs>
เออห้ามบ่นนะ
อุ้ยแล้วมะเขือเทศมะเขือเทศไอ้เนี่ยเวลาตำส้มตำนะมันนัวมาก
เออ นี่ นี่
น้ำมันเยอะ
ใช่ มันมันอร่อยกว่ามะเขือเทศ
แล้วถ้าไม่มีอะไรก็ติดแหนมไว้ในตู้เย็นนะคะกะเพราหนงกะเพราแหนมได้หมดเลย
อันนี้ไงเดี๋ยวทำออเดอร์แม่ครัว กะเพราแหนม
จ้า
หรือไม่ก็ข้าวผัดแหนมได้เลยนะจ๊ะ
นะฮะ ข้าวผัดแหนมได้หมด นะ
อือหือ
แม่ครัวเราใส่ แม่ครัวเราใส่หมวกแบบต้องอย่างนี้สิแม่ครัว
โอ้ คุณภาพเลยอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวดูดูอะไรอะไรนั่นอะไรอะไรนะ
เออ
โอ
หมูหรือเนื้อครับ
้
เนื้อฮะ
อันนี้เนื้อแดดเดียวนะฮะเนื้อแดดเดียวครับ
อืม
อันนี้ก็จะได้มีโอกาสทานนะฮะ เดี๋ยวให้อาคารเสร็จก่อนนะครับโอ
เพราะว่าที่นี่แดด้เราดีมากนะคะ
ใช่แดดดี
ขายแดดเลยว่างั้นเถอะ
นะฮะ
วันนี้เราจะได้กินเมนูข้าวผัดแหนมจากแม่ครัวเพชรนะคะ เรามีทั้งแหนมหมูและแหนมเนื้อนะคะแหนมหมูนี่เราแช่เย็นไว้นะคะเห็นไหมคะแช่เย็นไว้ก็จะชะลอความเปรี้ยวแหนมเนื้อเช่นเดียวกันค่ะแหนมธรรมชาติเขาจะมีน้ำออกมาแต่ไม่เสียนะคะเราไม่ได้ใส่สารกันบูดเพราะฉะนั้นสีสันแล้วก็ความธรรมชาติเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
มันเป็นที่เขียนแบบในแผนที่แต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าคนแก้ไขนะ
พี่นกก็มา ต้นที่บ้านอ่ะ
อะไรกัน กำลังทำข้าวผัดอะไรเนี่ย
เสือหิว
ช่างหิวแล้วนะคะ
เสือหิวมาแล้วเสือหิวมาแล้ว
เป็นยังไงอาการเป็นไงเล่าให้หมอฟังซิ
เขาบอกแม่ครัวตื่นกี่โมง
<laughs> ตอนนี้ช่างหมดแรงแล้ว ช่างช่างเดินเป็นซอมบี้เลย
ก็ทำงานตั้งแต่ตีห้า
<laughs> เออ
ล้างหน่อไม้อ่ะ
เออทำงานตีห้าตอนนี้มันจะแปดโมงมันหิวแล้ว
อันนี้จะเก้าโมงแล้วอ่ะ
เอาเหรอจะเก้าแล้วเหรอ
เอา
เอายังไง
แปดโมงครึ่งโอ้โห
แปดโมงครึ่งแปดโมงครึ่ง
ธรรมดาแม่ครัวกินข้าวเช้าเที่ยงนะ
<laughs>
ให้มันนั่งรอมันโต๊ะอาหารกันเลยรอแม่ครัวเสร็จ อย่าไปนั่งไกล
มันจะกดดันไปไหมอ่ะ
ดูดู ดูสภาพ โอ้สภาพช่างของเรา เอ่อมีคนใส่หมวกเนี่ยน่าจะหิวสุดนะคนใส่หมวกเนี่ย อ่ะช่างที่ใส่หมวกอะค่ะ ช่างช่างที่ใส่หมวกหิวไหมคะช่างที่ใส่หมวก ไม่หิวเลย อันนี้เป็นแหนมหมูนะคะ แหนมหมูแม่ทองนาคนะคะสีธรรมชาตินะคะนี่เป็นสีแบบไม่ได้แต่งสีนะคะแล้วก็ไม่มีสารกันบูดด้วย
นะจ๊ะ อ่า แหนมนี่เปรี้ยวกำลังดี
เป็นแหนมเปรี้ยวเนาะ
ใช่ค่ะต้องใช้แหนมเปรี้ยวไม่งั้นจะไม่อร่อย ข้าวหนึ่งหม้อ
กินกันเยอะกินกันหลายคน
แต่ดูแล้วเนี่ยมันจะไม่พอช่างนะเนี่ย
ได้โย ได้หมดพอดีแม่ครัวค่อนข้างจะห่วงก็จะทำเยอะนะแต่จริงกำลังดีจะได้กินหลากหลาย
พี่กรณ์ชอบกินข้าวผัด
ปรุงรสด้วย น้ำตาลนะคะ แหนมมีรสชาติอยู่แล้วปรุงไม่ต้องเยอะ น้ำปลา
ใส่ผักจ้า โรยต้นหอม เรียบร้อย
ข้าวผัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เชิญค่ะลูกค้า
ลูกค้ามาเชิญกันแล้ว
นายช่าง ทั้งหลาย เห็นไหมบอกแล้วว่าแค่ไม่เกินสิบห้านาทีก็เรียบร้อยแล้วข้าวผัดแหนม อืม
อยากกินอะไรสั่งได้ ใครของมันไป
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอให้โค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอให้โค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที กำภู รัชนีออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมาออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝน